สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวยวันนี้จะพามาดูคิ้วลอกหลังสักทุกขั้นตอนนะคะ ลูกค้าท่านนี้สักคิ้วไปได้ ห้า วันคิ้วเริ่มลอกนะคะ แล้วก็ลอกในวันที่ หก อีกนิดหน่อย แล้วก็วันที่ เจ็ด ก็นิดเดียวก็ลอกหมดแล้วค่ะ การลอกของคิ้วในแต่ละคนจะเร็วช้าต่างกันไปนะคะ บางคนลอกเร็ว ห้าถึงเจ็ด วันก็ลอกหมด อันนี้ถือว่าเป็นปกตินะคะ บางคนลอกช้า สิบถึงสิบห้า วันยังไม่ลอกก็มีค่ะ หรือบางคนเป็นเดือนยังไม่ลอกก็มีนะคะ แต่ว่าสักมาจากที่อื่นแต่โทรมาปรึกษาพัดค่ะ ตอนคิ้วกำลังลอกอาจจะดูโล้นๆเหมือนไม่มีสีคิ้วนะคะ ต้องรอไปอีก สามถึงสี่ วันก่อนให้ผิวมันเซ็ตตัว สีจะค่อยๆชัดขึ้นค่ะ และสีจะขึ้นเต็มที่ในอาทิตย์ที่สองหลังลอกหมดค่ะ หรือครบเดือนสีคิ้วจะขึ้นเต็มที่แล้ว ลองดูว่าสีเข้มอ่อนแค่ไหนถูกใจหรือยัง ถ้ายังก็สามารถไปเติมสีคิ้วรอบสองได้ค่ะ อยู่ที่ความพึงพอใจของลูกค้านะคะ ว่าจะเติมหรือไม่เติมดี ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ